เต็มห้อง มึงจะถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายมึงไง ไอสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยคนหล่อเหี้ยว่าคนดูน่าจะช็อกตายได้เพราะว่ากูหล่อเกิน
มึงไปนอนบ้านทิพย์จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยกูอยากไปว่ะ
ฝากปะล่ะ
เฮ้ยกูอยากนอนอ่ะ
เออทิปเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเขาไป
เฮ้ยช่วยช่วยดูช่องนี้ครับเจ้าของช่องมันอนันถามมาเลยไม่มีใครดูต้องต้องปั๊มยอดวิวเองช่วยดูหน่อยฮะ
โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ปั๊มยอดวิวไอ้ช่องกูดูโง่ไปเลยว่ะจะปั๊มยอดวิว <laughs> ดีจะตายเหี้ย
แม่งนิสัยไม่ดีนะมึง
มึงไปนอนไปนอน
ที่นอนมึงเนี่ย
ที่นอน
ปั๊มยอดวิวครับห้องเนี้ย
ครับช่องช่องนี้ปั๊มยอดวิวฮะ
ช่องช่องแม่งหน้ากากาเกิน
<laughs> คิม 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 แค่นี้เหรอ ไม่พูดที่อะไรหน่อยเหรอ
ถ่ายคนหล่อเยอะถ่ายคนหล่อเยอะถ่ายคนหล่อเยอะ
เขาเป็นคนที่เอ่ออ้วนมากนะแถมใส่แว่นด้วย
โอ้ ไม่ดูตัวเองเลย
<laughs> เต่า บางทีคนเราต้องยอมรับความจริงบ้างนะเต่า
พูดถึงตัวเองใช่ไหมเพื่อน อาจยอมรับความจริงมานะ
ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปถึงนั่นนะฮะโรงหนังนะฮะใช่ปะ
ไป
โอเคนะวันนี้เราก็จะมาดูหนังกันนะพาเพื่อนไปดูหนังแล้วพวกกระโปรงทั้งหลายเพนไปเลย
ถ่ายคนหล่อเยอะถ่ายคนหล่อเยอะถ่ายคนหล่อเยอะ
แม่ช่องมึงเหรอเนี่ยนี่
ปิดไปตัด
จะไปดูเอ่อคิมัสึโนะยาอิบะกันฮะก็
พอถึงอ่ะ
<laughs> มันฉายเท่าไหร่นะ
ห้าโมงห้าโมงยี่สิบ
ห้าโมงยี่สิบ <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ว
มันเริ่มฉายห้าโมงยี่สิบไว้ตอนนี้จะจะห้าโมงสิบนาทีแล้ว
ตอนนี้อีกสามนาที
<laughs> งั้นเราต้องรีบไปละ โรงหนังอยู่โรบินสัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
เอ่อ
หมู่บ้าน <laughs> เดินไปด้วย
จากตรงนี้ไปตรงโรงหนังใช่ป่ะสามกิโลก็จะถึง
อ่า โอ้สับโลแล้วนั่งสองแถวไปนะท่านผู้ชม
โอเคจะตัดคลิปตรงนี้เลย
ปาบ
กดเลยนะฮะ ปัง เออมียิ้มด้วยวะ
อะไรวะสองแถวไม่มี
เป็นเป็นอะไรครับ
เฮ้ยอะไรกันวะ ถ่ายคนหล่อเยอะถ่ายคนหล่อเยอะ
แกไม่มีสิทธิ์
เฮ้ย
คนนี้
ทำแล้วทำเลยทำเลย
เอ้ยรอก่อนรอก่อนดิรอก่อนดิ
ทำเลยอีสัตว์
รอทำที่อะไรเลย
ลองวิลองวิ
เฮ้ยเมื่อกี้สาวไอ้สาว
เหี้ยขาวจังวะ
เฮ้ยขาวมาก
ไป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 
ไม่หมายถึงงานถนนถนนขาวมากเลย
ไปแล้วน้องเนี่ยเอาไปเดินเดินเดิน
แล้วสองแถวอยู่ไหนอะ
มึงยืนรอตรงนี้ก็ได้
รอสี่สัตว์
เฮ้ย หล่อว่ะ
ไม่ได้เท่อะไรเลย
ทำได้มึงขี่กวางกูปะ
ฮะ
ขี่กวางกูปะ
เดี๋ยวถ้าขี่แล้วเราจะต้องจ่ายอะไรสักอย่างเลย
ใจสวย
ค่า ค่าเสียหาย
เพิ่งเดินมาถึง
โอ้ในไงเฮียเสื้อม่วงมาแต่มาแต่ไกลเลย
แต่เช็ดบอล เออทางที่เลียวที่สุดอะ งานคนเต็มรถ บอกเลยครับให้ให้ ได้เกียร์ใส่ได้ป่ะ
อืม ใส่แมสนะฮะไปหนึ่งใส่แมสไปหนึ่ง
ใส่ลิปแบนด์เอ้ย
มือเดียวนะมือเดียวเฟี้ยวๆ
ลิปแบนด์ลิปแบนด์เฉยเลยเอาบัตรนะฮะ
นะ
โรบินสันสีสมานนะครับที่เรา
ครับ
โอเคฮะ
จะมาดูหนังกันนะครับดูครับแบงค์ยี่สิบครับ
ไป
ยี่สิบนะครับ
<laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ มองไม่เห็น
นี่ครับ ผมอยู่กับคนที่มีผู้ติดตาม สี่ร้อย นะครับ
นะฮะ
ก็ขอขอติดขอกอบเพื่อนดังหน่อยแล้วกัน
เป็นคนที่หล่อเท่มากเลยนะฮะ โอเคฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างล่าง
ครับผมผม C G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  นะครับ
อ่ะ ผม เค ยู ดุยนะฮะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวจบคลิปตรงนี้ เอ้ย ปิดคลิปดิ อืม
ทำไมนิ่งอย่างวะเพื่อน
เอาหกโมงที่ว่า
มึงนิ่งมากเลยนะเว้ย
อยากได้เครื่องใหม่วะเพื่อน ซื้อหน่อยดิ
เฮ้ยแม่แต่ของกูยังโดนขโมยเลยว่ะเพื่อน
เป็นนิสื่อไหม
ไหนมึง
เดี๋ยวเซโอ้เซนสึ
คนมันน้อย
เฮ้ยเฮ้ยกับมากับทันจิโร่มากับทันจิโร่
เดสึเดสึเจอกำหมัดกูหน่อยไหม
ทำไมมันบวมขึ้นวะ
ตอนนี้ถ่ายอะไรนะฮะ
ก็นี่นะครับถึงแล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วแล้วก็จะเก็บ ภาพบรรยากาศให้นะครับ
เราเดี๋ยวเรา โอเคเก็บภาพบรรยากาศนะ
อย่าลืมครับ ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับ
ช่วงโควิดนะเอ้ยไม่กลับมาอีกแล้วโควิดเลย
ต้องใส่แมสตลอดนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับซื้อตั๋วเจ็ดใบ
เจ็ดใบก็เจ็ดร้อยเลยอะ
ใช่ครับ มัน
อืม มาครั้งนี้เราดูดีขึ้นแล้วมีการสั่นแล้วนะฮะ ใช่ไหม
กล้องพัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้วพัฒนาแล้วครั้งที่แล้วนี่แบบสั่นเดะ จับเนี้ย
ฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าสนใจมากกว่าการต่อยกันคุณโนมนะเป็นกล้องนะฮะ เดี๋ยวให้ให้เพื่อนผมต่อยนะฮะ โอเคนะ พี่แล้วเอาหนักๆเลยทุเรียน อุ้ย เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะ
ต่อยแรงกว่ามึงอีก
เก้าพันเหรอ เฮ้ย เฮ้ยแต่สูงสุดมันเก้าพันสองว่ะ
ทุเรียน
อันนั้นหนักเลยทุเรียน อืม เอาก็เหมือนเดิมอ่ะ
เอ้าเอ้ยมากกว่า
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปด
เงินในกระเป๋าก็เยอะเหมือนกันนะ
สองร้อย
สาม
เนี่ย
แปด
ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
พอดี
เท่าไหร่วะทั้งหมดเท่าไหร่
เอามาสี่สิบ สองร้อยแล้วเอา
เฮ้ยถ่ายได้เหรอ ถ่ายได้เราไม่ได้เราไม่ได้ถ่ายหนัง
ฉันสี่
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กี่จ่าย
เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ออกเยอะสุดเลย
นี่หนังเรื่องอะไรอ่ะ
เตรียมซิ่ง
อีเดีย
อีเดมซิ่งอืม
ทุ่มสิบห้าร้อยเปิดเลย
อืม
โอเคไป
โอเค อ่าไอ้เหี้ย ดูจบแล้ว
เออนี่ก็สามทุ่มกว่านะ
สามทุ่มแล้วร้านเขาปิดแล้วนะ
เออห้างก็เริ่มปิดแล้วนะ
อ่า ร้านเขาปิดร้านเริ่มปิดหมดละ คงไม่มีอะไรร้านแล้วล่ะเขาคงปิดสาม
เราเล่น เราเราอาจจะทำคลิปเราอาจจะทำคลิปกันแบบเอออยู่ในห้างนะตอนตอนห้างปิดนะเราก็ไปขโมย
นะ เออ
โดนจับไม่ใช่ละ
โดนจับดิเหี้ยที่เขาอยู่ได้เนี่ยเขาเขาจ้างมา
ข้างในนะท่านผู้ชม
ใช่มันมาไอเรื่องอะไรวะอีอะไรวะอีเลียม
เออเอาเป็นว่า
ดูเรื่องนี้ก็อย่าไปจริงจังเรื่องอะไรมากนะก็ หนังเรื่องนี้ถ้าดูก็อย่าจริงจังอะไรมากนะฮะเอาติดตลกพอ มัน
ดูทางเรียนมันก็ตลกนะ
เออเออแต่เรื่องตลกดีนะเว้ยโอเค เอ้ยนี่จะต้องเดินกลับบ้านแล้ว
เออ
นะครับ
มันมืดแล้วนะท่านผู้ชม
ขอให้เป็นวันที่ดีนะฮะไป